สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณครับ นี่ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อน นี่ตัว นี่เป็นตัวตนของตัวหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นนะ
ครับผมไม่เป็นครับ
ตัวอย่าให้เขาผิดหวังนะ
<laughs>
นี่ไม่ใช่นะ
ครับผมไม่ใช่ครับ
ครับเป็นที่น่าเซอร์ไพรส์ครับน้องบอยเนี่ยเราจะเห็นมาตลอด3สัปดาห์ที่ผ่านมาน้องบอยเป็นคนที่ขรึมๆเงียบๆแล้วก็ค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับการร้องเพลงมาก แต่ว่าดูวันนี้แล้วไม่ธรรมดา
ครับผม
ออกจะแสบๆด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนี้แล้วในสัปดาห์ที่4เนี่ยเราจะเห็นน้องบอยเป็นคนขี้เล่นทีเดียวนี่เป็นเจ้าของความคิดเล่นผีเด็กแป้ง
ครับผมต้นตำรับครับ
ต้นตำรับ
ครับ <chuckles>
ผีเด็กแป้งเลยนะครับก็ทำให้ในบ้านเนี่ยคลายเครียดไปได้แล้วก็คลึกครื้นขึ้นเยอะแยะทีเดียวนะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วบอกถึงตัวตนน้องบอยนี่ว่าเป็นคนยังไงกันแน่เนี่ยเป็นคนเงียบๆหรือเป็นคนสนุกสนานปกติ
ผมก็ ปกติเลยผมจะเป็นคน ถ้ามันดูแบบดูภายนอกผมจะเงียบนะครับแต่ก็คือจริงๆแล้วผมเป็นคนรักสนุก
ครับ
สนุกสนาน เข้ากับคนง่าย
จริงๆแล้วเป็นคนร่าเริงเราว่าอย่างนั้นนะครับก็ดี
ถูกครับถูก แต่ด้วยภาพลักษณ์มันจะดูแบบนิ่งๆนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องบอยบ่นตลอดเวลาว่าผิดหวังมาก กับเพลงที่ตัวเองชื่นชอบแล้วอยากร้องมากที่สุด
ครับ
แต่ว่าผลออกมาแล้วน้องบอยบอกว่าทำไม่ได้ดีอย่างที่คิดเอาไว้ตอนนี้หายกังวลหรือยังครับ
ครับ ก็หายกังวลแล้วครับ
หายแล้วนะครับน้องบอยครับเราเป็นศิลปินเราจะต้องตัดตรงนั้นออกไป
ครับผม ครับผม
เมื่อถึงอีกโชว์หนึ่งเราโชว์มาแล้วอาจจะพลาดไปนิดหน่อยเราก็ลืมโชว์นั้นไปซะ
ครับ
แล้วมาตั้งต้นที่โชว์ใหม่แล้วทำให้ดีที่สุด
ครับ
นะครับวีคนี้กับเพลงประเทือง
ครับผม
นะครับสุดๆเลยนะครับ
ครับผม
อาจอยากให้เห็นว่าน้องบอยต้องทำอะไรที่มันสุดขีดจริงๆนะครับถ้าตอนนี้น้องบอย
ครับผม
พร้อมแล้วเชิญเลยนะฮะ
เออขอบคุณครับ
โชคดีฮะ เอาละครับไปสุดๆกับบอยในประเทืองกันเลยครับกับน้องบอย V8
เธอเป็นใครถูกใจนักหนาเป็นบุญตาได้มาพบเธอเจอที่ไรกลับไปนอนเพ้อตื่นมายังเพ้อจิตใจไว้หวั่น ทำไงดีจะมีทางรุนนะยอมลงทุนดักรอทุกวัน เธอมองมาสบตากับฉันท่าทีเธอนั้นประมาณเชื้อเชิญ ไม่อยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมันเปลี่ยนผัน ไม่อยากจะ I love you ทั้งที่ในจิตใจยังหวั่นไหว จะทำตาหวานเป็นสะพานให้เดินข้ามไป ทางมันโรยด้วยกลีบดอกไม้อดใจไม่ไหวเมื่อไปเสียเหลี่ยม ตายเป็นตายต้องลองให้รู้ลองดูเพื่อมีลู่ทางเจอจังจังจ้องมองตาค้างแค่มองข้างหลังก็ลืมหายใจ ก็อยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมันเปลี่ยนไป แต่พอเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง Why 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 ไอ้ประเทืองนี่หว่า Why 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 ไอ้ประเทืองนี่หว่า One, two, three, four. เธอมีอายใจนักหนาเป็นบุญตาได้มาพบเธอเจอที่ไรกลับไปนอนเพ้อตื่นมายังเพ้อใจไว้หวั่น นึกไม่ถึงประเทืองเปลี่ยนฉัน เรียนกันมาไม่มีวี่แวววันเวลาเพื่อนมันไปแล้วโทษไอ้เทืองมันแตวตั้งแต่เมื่อไหร่ อยากจะ I love you คิดแล้วทำให้ใจมันเปลี่ยนไป แต่พอเธอหันมาตาประสานกันมันจะบ้าตายเป็นไปได้ไง Why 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 นี่กระเทืองนี่หว่า Why วายวายนี่เลยประเทืองนี่หว่า วายวายวายนี่เลยประเทืองนี่หว่า วายวายวายนี่มันไอ้เทืองวายนี่คุณประเทืองวายนี่นางประเทืองนี่หว่า
สุดๆกันไปเลยครับกับเพลงประเทืองจากน้องบอย V8 ขอเสียงปรบมือให้คุณประเทืองหน่อยฮะ น่ารักทีเดียว แล้วเชิญคุณเจี๊ยบครับ
ไม่รู้ว่าทำไมพอถึงท่อนจะเข้าร้องดูลังเลมากๆอะค่ะ เหมือนไม่ได้ยินหรืออะไรหรือเปล่าไม่ทราบนะคะเลยทำให้ความที่จะแบบอุ๊ยมันละเข้าละเนี่ยมันไม่มามันเหมือนไม่มั่นใจ โดยรวมๆองค์ประกอบของโชว์ช่วยบอยอยู่มากๆอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ามันสนุกได้กว่านี้เนาะเหมือนตอนที่ซ้อมก็ยังรู้สึกว่าบอยสนุกกว่านี้เป็นธรรมชาติกว่านี้ แต่ชอบท่าเต้นสไลด์ตามจังหวะกีตาร์ช่างคิดนะ ได้อยู่
ขอบคุณครับ คุณเอครับ
ก็เป็นโชว์ที่ดีนะครับ ถือว่ามีเซอร์ไพรส์ให้คนดูด้วยนะครับ เพราะพี่ดูว่าพี่ก็อ๋อโอ้โหบอยจะกล้าทำขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> โชว์ดีครับ แต่ว่าไม่สุดอารมณ์ไม่สุด ตัวบอยเองพี่ว่ายังไม่สุดเท่ากับอารมณ์ของเพลง แล้วก็สิ่งที่ create ออกมานะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยอารมณ์ให้สุดกว่านี้แล้วเราปลดปล่อยตัวเองได้มากกว่านี้ก็จะดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสียงร้องเนี่ย ในช่วงที่ร้องต่ำอยู่เนี่ยเหมือนกับว่าเราไม่มี power เลย มันเบามากจนเราจะไม่ค่อยได้ยินอะไรนะครับ อันนี้ก็ต้องแก้ไขตรงเรื่องตรงเสียงที่ต่ำแล้วก็อย่างที่คุณเจี๊ยบว่าเหมือนพะวงตอนท่อนจะเข้าจะรู้สึกแบบจะเข้าหรือยังเรายังกะไม่ถูกว่าบอยเข้าหรือยังนะครับ แล้วก็ท่อนที่มัน peak ก็เหมือนที่บอกว่าอารมณ์นะครับ เราน่าจะว้ายให้มัน peak กว่านี้ แล้วก็ตัวการแสดงของเรานะครับ ฝากไว้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณปอนครับ
ก็ร้องเพี้ยนเยอะนะครับ ดูเหมือนกับว่าคีย์จะต่ำไปนะ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะ ซึ่งเรื่องนี้พี่แนะนำว่าถ้าในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นขึ้นอยู่บนเวทีแล้วมันไม่ได้ยินเสียงตัวเองเนี่ย เราอาจจะใช้มืออุดหูไว้ข้างหนึ่งเพื่อให้ได้ยินเสียงตัวเอง เพื่อที่จะกลับมาอยู่ในเส้นเดิมอีกครั้งหนึ่งนะ เผื่อไว้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ ก็คงต้องไปฝึกเรื่องนี้เรื่องหูนะ เพราะมันเพี้ยนเยอะ แล้วก็ท่อนฮุกพี่ว่าร้องโน้ตผิดนะ วายวายเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูเทปดูทีหลังแล้วกัน แล้วก็ลองปรับปรุงดูครับ
ขอบคุณครับน้องบอยครับ V8 โชคดีครับ